ครับเมื่อท่านเข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องทัส ไทยบ้านครับอยู่ซ้ายมือนะครับผม กดติดตามเสร็จแล้วมันจะขึ้นรูปกระดิ่งนะครับผมให้กดไปที่รูปกระดิ่งด้านขวามือนะครับแล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม
นี่ครับ
ที่สบอกเนี่ย
เทใส่บอกเลย อ๋อที่นี่ก็เอาน้ำใส่ โอ้ก้อน
อันนี้เป็นดอกใหญ่
ดอกใหญ่
อันนี้เป็นดอกน้อย
เอามันมีดอกใหญ่ดอกน้อย
แม่นเก็บแต่เช้าท่าน
เฮา
เขาเจ้าเฮ็ดอยากเฮ็ดกินเนาะเขาเจ้าสิเฮ็ดยามมื้อเช้าเฮ็ดอยากเฮ็ดกินยามมื้อแลงก็เจ็บอยู่
ยังไม่ได้กระเกียบ
แล้วแต่ผู้
สวัสดีครับพบกับทัส ไทยบ้านนะครับมื้อนี้ทัส ไทยบ้านนะครับพามาชมสวนนะครับ ของแม่แฮมนะครับแม่แฮมกำลังเห็ดฟางนะครับผมเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเข้ามาเบิ่งครับวิธีขั้นตอนการเฮ็ดเห็ดฟางของแม่แฮมนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่แฮมครับ
สวัสดีครับ
แม่ แฮมเฮ็ดหยังอยู่ครับผม
อันก้นขี้มันเห็ดปลูกเห็ดไหมจ้า
ก้นขี้มันปลูกเห็ด
ครับผม
ปลูกเห็ดอีหยังครับ
ปลูกเห็ดเฟืองครับ
ปลูกเห็ดเฟือง
ครับ
อ๋ออันนี้เป็นอีหยังนี่
อันนี้เป็นขี้มันไหมจ้า
ขี้มัน
จ้าซื้อมาเป็นตัน
เป็นตันตันจักบาทนี่
ตันละ เขาขายตันละ500แต่ว่าคันไปร่วมค่ารถตัวก็สิตัวเขาเป็น800-900พุ่นละตันละตัน
800-900 ด้านหลังนี่เป็นกำลังเห็ดบ่ครับ
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวภาพผมชมเนี่ยครับเห็ดอีหยัง เริ่มแรกเขาเห็ดจังไดครับแม่เห็ดฟางเขานี่
เริ่มแรกก็ก้นแปลง
ก้นแปลงเขาก้นเองเลย
แม่น
บ่ได้ใส่รถไถบ่ครับคนก้นบ่
ที่แรกก็รถไถปั้นไถตะก้อนแล้วก็มาปั้น
ปั้น
ปั้นหนาดินให้มันนวล
เฮาได้
ปั้นนวลแล้วก็เฮาก็มาเฮ็ด แปลงคือแปลงผัก
เฮ็ดเป็นร่องเฮ็ดเป็นร่องแปลง
แม่นเฮ็ดแปลงผักบัดนี้ก็เอาน้ำหด
อ๋อ
ให้มันซุ่มข้างล่าง
นี่เขาเอาน้ำหด
น้ำหดให้มันซุ่มข้างล่างบัดนี้ก็เอาปูนขาวห้อย
อ๋ออันนี้คือตอนนี้คือเอาน้ำหด
แม่น
บัดที่นี่คือเอาปูนขาว
ปูนขาวห้อย
นี่เนาะครับ
แม่นถึงว่าขาเชื้อ
ปูนขาวห้อยขาเชื่อ
ขาเชื้อเชื้อราเชื้อหยังใช่ไหม
ปูนขาวเฮาใส่หนาบ่ครับใส่บางบ่
ใส่หนา
ใส่หนา ปูนขาวนี่ได้มาจากไสครับแม่
ปูนขาวก็ซื้อมาเนี่ย
ซื้อเป็นกระสอบแม่นบ่หรือจังได
กระสอบซื้อเป็นกระสอบสอบละ
สอบจักบาท
100 กว่าบาท
สอบละ100กว่าบาท อ๋อ
ปกติเขาเจ้าขายสอบละ120
แล้วที่นี่เฮาก็เอา
เขาก็เฮ็ดบล็อก
เฮ็ดเป็นบล็อก
เฮ็ดเป็นบล็อก
ที่เฮาขุดมันหันมันเป็นขี้มันเนาะเป็นขี้มันแล้วก็
เป็นขี้มัน ขี้มันเราก็มาเท
เท
เอาเทใส่บล็อก
ใส่นี่ โอ้นี่ครับเดี๋ยวให้แม่เราเทให้เบิ่ง
ดูดลงน้ำนี่ไหม
นี่ครับ
เทใส่บล็อกเนี่ย
เทใส่บล็อกเลย แล้วเฮาก็เหยียบบ่ครับหรือจังได
วันนี้เอาน้ำใส่
อ๋อที่นี่ก็เอาน้ำใส่
น้ำใส่ก็คมให้มันแน่น
ให้มันแน่นแน่นเลย
นี่แหละเอาตีนเหยียบให้มันแน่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 นมันแน่นแล้วมันก็สินี่นะ
อ๋อ ครับ
วันนี้เขาก็คันอยากให้น้ำมันบกเขาก็ยก
ยกขึ้นจักหน่อย
ขึ้นจักหน่อย
อ๋อ
ยกขึ้นจักหน่อยให้มันน้ำให้มันดูดซึมเข้าข้างในมันเถอะ
ครับ เดี๋ยวเราได้เหยียบอีกบ่
มันก็สิออกเป็นก้อนนี่ บ่อันนี้เฮาก็คือคันใส่มันเต็มแล้วก็คือบ่เหยียบไหม
อ๋อใส่เต็มคือบ่เหยียบ
ใส่คือมันเต็มคือเอาออกเลยไหมอันนี้คือ
อืม
มันเต็มแล้วก็คือยกออกมันก็สิเป็นก้อนแบบนี้
ครับ โอ้จะเป็นทรงก้อนนี่เลยสี่เหลี่ยมเลย
แม่น
โอ้นี่ครับท่านผู้ชม นี่ฮะเดี๋ยวให้เบิ่ง นะฮะ นี่
อันนี้ปูนขาวห้อยไปมันก็เลยขาว
ปูนขาวห้อย
แม่นห้อยอีกรอบแหม
โอ
ห้อยขาเชื้ออีกรอบ
้ห้อยขาเชือกอีกรอบ
แม่นบัดนี้เราก็ใส่ฝุ่น
อืม
ใส่ฝุ่นเข้าไป
ฝุ่นห้อยไปเลยเห็นไหมครับ
ใส่ฝุ่นห้อยเข้าไปเนี่ยเห็นบ่ นี่ขี้ฝุ่นนั่นน่ะห้อย
อืม
เข้าไป
เป็นขี้งัวเฮาเห็นบ่ครับ
ขี้งัว
ปุ๋ยคอก
เฮานี่ ปุ๋ยคอกเฮานี่
นี่คือปุ๋ยคอกเนาะห้อย อืม ห้อยบางๆแม่นบ่ครับ
ห้อยบางๆนี่
อันนี้เฮาห้อยให้มันเป็นอีหยังครับนี่เฮาห้อย
ฮะ
ปุ๋ยคอกนี่
ห้
เพิ่มปุ๋ยให้มันบ่ธาตุอาหารบ่
อยใส่ปุ๋ยใส่ถาดอาหารใส่ ให้มันงาม
อืม ครับ
ให้มัน
ปุ๋ยยูเรีย
ใส่ปุ๋ยยูเรีย
ห้อยคือกัน
แม่น นี่ ก็ไปเฮ็ดแปลงนั่นค่ะว่า
อืม
ใส่คือกัน
ครับ
ใส่ให้มันอัน ดอกใหญ่ได้ผลผลิต
ครับ
ดี
ปุ๋ยยูเรียนี่คือเป็นธาตุอาหารคือกันเนาะครับเนาะ
แม่นถาดอาหารของมัน
ใส่ อืมที่นี่มันใช้เวลาจักมื้อครับ ที่
มันใช้เวลาอยู่10 กว่ามื้อ
10กว่ามื้อที่สิออกเป็นดอกบ่ครับ
แม่น
อ๋อออกเป็นดอกแล้วมันสิเป็นดอกน้อยหรือว่าดอกเก็บได้นี่จักมื้อถึงเก็บปุ๋ยยูเรียแล้วเฮาเฮ็ดจังไดครับขั้นตอนต่อไป
อัน เจ็บ เราก็ไปเอาหัวเชื้ออะค่อย
หัวเชื้อเดี๋ยวไปเบิ่งหัวเชื้อครับท่านผู้ชม นี่หัวเชื้อเนาะ นี่ นี่แหละครับทีมงานเห็ดนะครับ
มันสิเอาก้อนหัวเชื้อมามึง
ทีมงานเห็ดเพิ่น
นั่ง เอาก้อนหัวเชื้อมา อันนี้ใส่อันนี้ไป
อันนี้ทีมงานเฮาเฮ็ดนำกันเลยบ่ครับนี่ครับ
แม่น
โอ้
แม่นจ้า
ขาแรงเป็นตะแพงเนาะเนี่ยเนาะ
นั่นน่ะ เอาอันนั้นมาไหม
อืม
นี่เป็นก้อนอันนี้เป็นดอกไง
คือ โอ้ก้อน
อันนี้เป็นดอกไง
ดอกใหญ่
อันนี้เป็นดอกน้อย
เอามันมีดอกใหญ่ดอกน้อย
แม่น
เฮาใส่ผสมกันหรือว่าเฮาจังไดครับคน
โอ้ ผสมกัน
ผสมกันลงไปเลย
นี่คือว่าผสมกันนี่แหละนี่ ก็ใส่มันอันใส่อัน ห้ำ
โอ้มีห้ำอีก
นี่ห้ำมันเป็นอันเขาเอิ่นมา
ห้ำ
ถาดอาหารของมัน
เป็นลำเป็นลำนะครับ
เป็นลำ
เดี๋ยวจะให้เบิ่งกระสอบ
เป็นลำ
กระสอบลำนะท่านผู้ชม นี่ฮะ เป็นลำเพิ่มธาตุอาหาร
เป็นลำเพิ่มธาตุอาหาร
มีหยังใส่อีกบ่ครับ
นี่ อันนี้มันเป็นอาหารเห็ดโดยเฉพาะ
โอ้อาหารสูตรเห็ดฟาง ก็ที่ใส่ผสมลงไป
นี่อันนี้ก็เป็น แป้ง
แป้งข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ใส่ปริมาณหลายปานใดครับใส่
ก็ เฮากะเอา
ก็เอา
อยากได้ ดอกน้อยดอกใหญ่
ครับ
อยากได้
ผสมกันแล้วเป็นสูตรนี้
สมบูรณ์ ก็ใส่หลาย
ครับ คือเฮากะเอาแม่นบ่เฮาก็บ่ได้แบบฟิกว่าเฮาต้องปริมาณ
แม่
ตามสูตรเขาเฮ็ดมาเนาะ
แม่น
อ๋อแล้วทีนี้ก็เท
เราก็ใส่ ที่ใส่นี่ เดี๋ยวแต่เราสิกาวอันนี้เขาใส่ไปแล้วยกหนึ่ง
ครับ
พอแล้ว
ใส่แล้วไปแล้วนึง
อ๋อเพิ่นใส่ไปแล้วรอบนึง
จ้ะใส่แล้วรอบนึง
ใส่ทั้งสองเลย
นี่เขาก็ใส่คือกัน
แล้วก็คนๆให้เข้ากัน
แม่น
เดี๋ยวที่นี่พอขั้นตอนนี้แล้วเฮาเฮ็ดอิหยังต่อครับ
เอาไปห้อย
ห้อยแปลงที่เฮามันมีปูนขาวนี่แม่นบ่ครับที่เฮาห้อยยูเรียแล้ว
แม่น จ้านั่นล่ะ
อ๋อ นี่ฮะ ครับนี่เฮาสิเอาไปห้อยนะครับ
ของไผสิดกกว่ากัน
เบิ่งไว้เด้อของไผสิดกกว่ากัน
ข่อยก็จะเอาดอกใหญ่ๆข่อยห้อยสองแปลงเลยดิ
<laughs> เออ
แปลงหนึ่งเฮาใส่จักก้อนนี่แม่
สี่ก้อนจ้ะ
แปลงหนึ่งใส่4ก้อน
ยังคือไปกลูบเอามาทางนี้นำ นั่งเอามาทางนี้นำ
ความกว้างของแปลงความยาวของแปลงเฮากะเอาเลยแม่นบ่ครับ
กะเอาจ้ะ
อ๋อกะเอาเลย
นี่ดมคือกองเอาดอกนึง
นี่ฮะ นี่โห้ยโรยใส่แปลงนะท่านผู้ชม
แต่สิกว้างนิ้วหนึ่งยาวเกือบ
บ่ได้วัดเนาะกะประมาณเอา
โบกมันนี่ โบกมันนี่เฮาเฮ็ดเอาเองบ่ครับ
เฮ็ดเอาเองบล็อกมัน
บล็อกมันเขินบล็อกเด้เนาะ
เขาเอิ้นบล็อก
เขินบล็อกท่านผู้ชมเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งบล็อก
ดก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 
บล็อกนี่เฮ็ดเอาเองเดี๋ยวแต่เฮามักความใหญ่ความอันนี้บ่
แล้วแต่สิมักใหญ่มักน้อย
นี่คือบล็อกครับ
ผู้ลางคนเฮ็ดน้อยๆนึง
ครับ นี่ครับเป็นบล็อกนะครับ เฮ็ดเอาเอง ขั้นตอนต่อไปก็คือรดน้ำนะครับใส่บัวรดน้ำแม่นบ่ครับ
จ้าใส่บัวรดน้ำ
ใส่บัวรดน้ำ รดให้ซุ่มๆเล่นบ่ครับ
แม่นจ้า
รดน้ำให้ชุ่มนะ
บ่ได้กินง่ายปานใดเด้
ครับผม
<laughs> เมียบ่ได้เดี๋ยวจะได้กิน
พอรดน้ำแล้วๆเฮาก็เฮ็ดอิหยังครับขั้นตอนต่อไป
รดน้ำแล้วเฮาก็เอาผ้าคลุม
พลาสติกคลุม
พลาสติกคลุม
อ๋อซื้อเฮาซื้อมาจากไหนครับพลาสติกเป็นม้วนบ่
พลาสติกเฮาซื้อเป็นม้วนนั่นเด้ม้วนนั่น
ม้วนจักบาทครับซื้อมาในตลาด
ม้วนละ 170
ม้วนละ170นะครับท่านผู้ชม
ม้วนละ 170 บาท
ครับ รดน้ำให้มันชุ่มนะครับ
บ่ พอหัวน้ำเปียกแล้วก็เอาเฟี้ยงคุ้ม มันเปียกเอาผ้ายางคุ้มแล้วก็เฟี้ยงคุ้ม
ครับก็คือเป็นเซตขั้นตอนทุกอย่าง
เสร็จขั้นตอนบาดนี้ก็อีกประมาณ4 มื้อ
อีก4 มื้อ
4 มื้อเฮาก็มาตัดใย
อ๋อ4 มื้อมาตัดใย
4 มื้อมาตัดใย
ตัดใยแบบใดครับจังใดครับ
ตัดใยก็เอาน้ำหดจังซี่ล่ะ
อ๋อ
ตัดใยแล้วก็โค้งไม้
เฮาหดทุกเช้าเลยบ่ครับ
บ่อันนี้บ่ได้หดทุกเช้า
จักมื้อเฮาจังมาหดอีก
4 มื้อ
4 มื้อจังมาหดทีนึง
อีกประมาณ4 มื้อ คือหดตัดใยแล้วก็บ่ได้หดอีก
อ๋อครับ
ก็รอเจ็บอย่างเดียว
รอเก็บอย่างเดียวเลย
อีกประมาณ 5 มื้อสิได้เก็บคันนอกจากตัดใยไปแล้ว
ครับ นอกจากตัดใยแล้วหามื้อเก็บ
ก็สิเป็นประมาณ10 มื้อ
อืม
ก็สิเป็น10 มื้อนี่ละได้เก็บผลผลิต
ครับ
เป็น10 วัน หดให้มันซุ่มมันเปียกเพราะว่า ตั้งว่า4 มื้อเนาะ
ครับ เปียกๆซุ่มๆเลย
ก็สิ เฮาเปิดออกมามันสิบ่แห้ง คันมันแห้งแล้วมันก็สิบ่เกิดแหม
ครับผม
ต้องหดให้มัน ซุ่มๆ
อืม ครับ
อันนี้คือคุ้มผ้ายาง ดึงมาอีกดึงเข้าก่อนดึงมาอีก เอากาเอา
อันนี้คือเราตัดคลุมผ้ายางนะครับ
ได้มาตรฐาน
อืม อ๋อแล้วก็พื้อออก
คือออก มันจะเป็น คุ้มสอง
คุ้มจักสันครับ
คุ้มสองผืนสอง
อ๋อสองผืน
เห็นเป็นสองผืน
อืม
ดึงออกไปพุ่น เอาออกตัวมึงดึงมันยังผิดลายเถอะ เดี๋ยวจังดึงไหม มึงดึงไหม ล่มปิวก่อนนี่ล่ะ
คลุมสองผืน นะฮะ
ตัวนี้ดึงขึ้นมาทีเลย
แล้วทีนี้ก็เอาฟางกบแม่นบ่ครับ
มันเอาฟางกบ
อืม
เอาฟางกบก็เป็นเรียบร้อย
พอตัดใหญ่แล้วเราก็มาเฮ็ดไม้โค้ง
แม่นมันไม่โค้ง
ไม้โค้ง อืม ไม้โค้งก็โค้งในพลาสติกแม่นบ่
พูดนี่ไม้กองไอ้เลย โค้งในพลาสติกนั่นล่ะโค้งเอาไม้โค้งแล้วบัดนี้ก็เอา
ครับ ครับ
นี่เอาพลาสติกคลุมคือเก่า
ครับ ทีนี้ก็สิเพิ่นก็สิไปห่อฟางมาใส่นะครับเนาะ นี่ ฟางคลุมเลยครับท่านผู้ชม
เปิดแบต
กองฟางเราซื้อมาคลุมเห็ดโดยเฉพาะเลยตัวนี้
เชียร์มาคุ้มเห็ดโดยเฉพาะเลยนี่
นึกว่ามีเลี้ยงงัวเนาะ
เลี้ยงงัวอัดเป็นก้อนแล้ว
ครับนี่ครับคลุมไปเลย
คุ้
คลุมหนาบ่ครับ
มหนาอยู่
คือเห็ดเขาสิมักอากาศร้อนเลยเนาะครับเนาะ
แม่น
ให้มันอบแล้วก็สิออก
อากาศร้อนมันก็สิออกบางหันเห็ดบางหันมันหนาวมันบ่ออก
ครับ
บ่คือบางหัน อันนี้คือเสร็จแล้ว
แม่แฮมครับขั้นตอนต่อไปเฮาเฮ็ดอิหยังครับแม่แฮมครับ
ตอนต่อไปเราก็ตัดใย
อันนี้เฮาคือเฮาตัดใยแม่นบ่ครับ
โค้งไม้ ครับ
โอ
อันนี้คือตัด้ใยครับ
นี่ตัดใยอันนี้ผ่านมาได้จักมื้อแล้ว
อันนี้เชื้อมันเดินดีขนาดเลย
โอ
งวด้นี้เดินดีขนาด
นี่ครับ
ตัดใยไหมโอ้น อันนี้มันเป็น4 มือแล้ว
อันนี้คือสีมือนี่คือเป็นเชื้อใยแม่นบ่ครับ
ค่ะอันนี้เป็นเชื้อใยมัน
ออกสีขาวๆ
นี่อันนี้เป็นใย
โอ้นี่ครับ เต็มแปลงเลย
คันใยออกดกจังซี่ออกแบบนี้อะ คือมันสิดก
สิเป็นใยเป็น ละอองเป็นฝอยๆเนาะ
แม่นเป็นละอองฝอยๆเป็นใย
นี่ฮะใย เห็ดนะครับ บัดทีนี้เฮาก็เฮ็ดจั่งใดครับเอาน้ำรด
อันนี้เราก็สิ ตัดใยเอาน้ำหดอ่ะโป่งใหม่
นี่คือเอาน้ำรด
อันนี้เราโป่งใหม่
น้ำรดแล้วก็โกงไม้โกง
เอาขยางไงเราก็ต้องโป่งใหม่ไว้
อ๋อเวลาออกดอก มันจั่งสิบ่ดันผ้ายาง
บัดแม่นโป่งใหม่บัดนี้รับอากาศให้มันรับอากาศ
ครับ อันนี้ไม้เฮาได้มาจากไสครับนี่
ไม่เราก็เฮ็ดเอง
ไม้เฮ็ดเองเหลาเอง
เอาเองเฮ็ดเองครับ
อ๋อโค้งแบบนี้เลย นี่นะครับไม้เพิ่น
เฮ็ดเอง
ไม้นี่เฮาก็ตัดประมาณเม็ดหนึ่งบ่ครับนี่ เม็ดหนึ่งได้บ่
เราก็กะเอากับบล็อกนี่ล่ะ
โอ้กะเอาเลย
บล็อกเราส่ำใดเรา กะเอาวัดเอา
อืม นะฮะเสียบไม้ แล้วก็หดน้ำไปนำ
น้ำไปนำ
อันนี้เฮาหดน้ำให้มันเป็นหยังแม่
ตัดใยมัน
หดน้ำตัดใยเอิ้นว่าหดน้ำตัดใย
จ้ะเอิ้นว่าหดน้ำตัดใย
เฮาหดอีกบ่หรือหดทีเดียว
หด เที่ยนี่ล่ะเที่ยนี่บัดนี้อีก 4-5 มื้ออีก5 มื้อ
อีก5 มื้อมาหดอีก
มันก็เกิดดอกบ่หด มันก็สิเกิดดอก
อ๋ออีก5 มื้อเกิดดอก
จังค่อยมาเบิ่ง แม่นครับ
อีก5 มื้อเกิดดอกนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวอีก5 มื้อจังมาเบิ่งใหม่ สุดยอด เพราะว่าใยหลายปานนี้
ออกงามเลยแม่นบ่ครับ
แม่นบ่คือแตะกี้ เฮ็ดนี่มันสิบ่ค่อยมีใยมันก็บ่เกิดมันหนาวว่าซั่น
ครับ
ช่วงว่าหั่น
เขาก็สิเสียบไปจนสุดแปลงเนาะ
แม่น
พวกมื้อนี้แมลงอิหยังมันเข้าไปบ่ได้แม่นบ่ครับ
ไป
พวกแมลงพวกอิหยังมันเข้าไปกินเห็ดได้บ่
เข้าอยู่เด้เข้าอยู่เด้
ศัตรูไหมครับ เขาได้อยู่แม่นบ่
เข้าได้
อ๋อหามีหนูมีหยังมาขุด
หนูก็มี
คุ้ยเข้าไป
คือกัน
โอ้แต่ว่าเราต้องทับดีๆบ่
หนูก็เข้าอยู่มันก็ลอดเข้าได้คือเก่าเพราะว่าลางเที่ยเฮา เลียบตีนบ่ดีแหม
ครับ
หมายถึงว่าเลียบตีนเห็นบ่ เฮาต้องเลียบตีนให้มันดี
ฮะ
มันก็มีอยู่หนูเขาก็ได้ มันก็มาแทกินใยกินดอกมันนั่นล่ะ
ครับ
ดอกน้อยมันเป็น
อ๋อ
กินเชื้อกินหยังมันแหม
เฮาปล่อยเลยบ่เฮามีวิธีกำจัดบ่หรือจั่งใด
เฮาก็ไล่มันออกซื่อๆนี่แหล้ว เฮาก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังมันเฮาก็ไล่มัน
ครับ หดจนซุ่มเลยบ่ครับหดน้ำ
หดจนเปียกจนซุ่ม
จนเปียกจนซุ่มเลย
สุดท้าย
อันนี้ใส่กากน้ำตาลบ่ครับ
ครับ
โอ้ใส่จักเทื่อนี่หรือใส่หด
ใส่เทื่อเดียวนี่ล่ะ
ใส่หดแปลง
ใส่หดอันบำรุงดอกมัน
โอ้หดบำรุงดอก กากน้ำตาล
บำรุงดอกให้มันหวาน
กากน้ำตาลแท้เลย ถังละ100บ่ครับนี่ถังจักบาท
ถังละ100
ไปหด นี่นะครับ
บำรุงดอก
ตอนหดอันแรกๆมันเป็นน้ำ
อันนี้ มันเป็นน้ำเปล่าซื่อๆไหม
เป็นน้ำเปล่าแต่ว่าตัวนี้คือเป็นกากน้ำตาล
จ้า อันนี้ เป็น กากน้ำตาลหดบำรุงดอกซื่อๆไหม
หดบัวเดียวบ่ครับ
บัวเดียว
โอ
ไม่ได้หดห้ลาย
หดบัวเดียวแล้วทีนี้เฮาก็คลุมผ้ายาง
แม่น
ขั้นตอนต่อไปคือคลุมผ้ายางท่านผู้ชม
ขั้นตอนต่อไปก็คลุมผ้ายาง
นี่ฮะ
อันนี้คุ้มผ้ายาง
นี่คุ้มพยางนะครับ
ก็จง อันให้แสงเขาแน่นิดนึง
อ๋อปองให้
เขาไม่ได้คุ้มมิดมืดมิดชิดเด้
ครับพ่อให้แสงมันเข้าได้
พอให้แสงเขา
ตรงกลางนะครับเนาะ
ให้แสงเขาพอให้อากาศเขาว่าง่าย
อืม
อันนี้เขาก็เอาฟาง ปก
ทีนี้ก็ฟัง
คันยานมันอันนี้ก็เอา
หาก้อนหินทับจังหน่อย
ก้อนดินทับ ลมมันจังบ่นี่
ทีนี้ก็ฟางโปก
อันนี้ก็ฟางปก คุ้ม ขันสมมติว่า หมายถึงถามว่าคุ้มหนาบ่
ครับ
คุ้มหนาบ่หมายถึงว่า คือคนเฮานี่เนาะ ขันสมมติว่าห่มผ้าห่มหนามันจะเป็นไง
มันก็ฮ้อนอบ
นั่นล่ะ มันก็จะเป็นแบบนั้นขันห่มผ้าห่มบางมันก็สิหนาวแม่นบ่
อืม
คือขันห่มหนาแล้วเฮาก็สิได้อากาศ
ครับ
เฮาก็สิได้อากาศ
ก็สิอบให้เห็ดมันออกดีบ่ครับ
แม่นจ้ะโอ้ให้เห็ดมันออกดี
คือเฮาก็ใส่หนาๆไปเลย
แม่น
อืม
มันก็สิออก
นี่นะครับ
คันสมมติว่ามันหนาแห้ง เฮาก็ระบายอากาศที่ช่องนี่ ระบายอากาศให้มันไม่
อืม
มันร้อนแห้งนะ
เอาครับมันฮ้อนแห้ง
แม่นเฮาต้องระบายออกให้มัน
ครับมันฮ้อนแห้งก็ต้องระบายช่องกลางๆออก
เย็น ยามมื้อเช้านี่มันสิออกเป็นควัน คันมันอบแห้งแม่นบ่
ออกเป็นควันขึ้นเลย
มันสิเป็นควันเป็นควันขึ้น ยามมื้อเช้า
นี่ครับคือขั้นตอน ของการตัดใยนะครับผม
อันนี้คือ เสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้วครับนี่ครับ
อันนี้คือเสร็จแล้ว
ขึ้นโค้ง ให้แปลง
เป็นโค้ง
นะครับ
เสร็จแล้วขั้นตอนนี้ อีกหามือมาเบิ่งใหม่
ครับอีกหามือครับพอกันครับ
เจ็บดอก
เก็บดอกนะครับท่านผู้ชมรอติดตามนะครับผม
ตี 2เด้อ
ตี 2 <laughs> สงสัยสิรับยาว ครับผมอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเก็บเห็ดนะครับผมจาก มือที่เฮาตัดใยมานะครับผมมื้อนี้เฮาใส่เวลาจักมื้อครับแม่ครับหลังจากมือเฮาตัดใยครับ
ใช้เวลาจากตัดใยมามันหามือจังได้เก็บ
หามื้อ จังเก็บ
จ้า
นะครับท่านผู้ชม
เห็นบ่มันก็ดอกใหญ่มันก็ต้อง
เฮาใส่มือเก็บเป็นบ่ครับ
อันนี้ ใส่มือเก็บเอาคอยบีคอย หมุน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 ออกเอา
อ๋อ คอยบีคอยหมุนเอาเฮ็ดแห้งก็บ่ได้
เฮ็ดแห้งก็บ่ได้มันก็ช้ำ
อืม
นี่เห็นบ่น่ะเฮ็ดแห้งก็แตกฮะ
ครับ
บ่ได้
เอาเป็นหยังเฮาคือเก็บช่วงตี 4ครับ
ก็ทันตลาดเขาตลาดเขารับตี 4
อ๋อเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตื่นมาเก็บแต่เช้า
ขาย ยามมื้อเช้า มาเก็บแต่เช้าทัน เขาเจ้าเฮ็ดอยากเฮ็ดกินเนาะเขาเจ้าสิเฮ็ดยามมื้อเช้าเฮ็ดอยากเฮ็ดกิน
อืม
ยามมื้อแลงก็เก็บอยู่
ยามมื้อแลงก็เก็บ
แล้วแต่ผู้สั่งคันสั่งยามใดเก็บยามนั้นน่ะ
อ๋อ ครับอันนี้คือคนสั่งแม่นบ่ครับ
แม่น
มื้อนี้เขาเจ้าสั่งจักกิโลครับหลายบ่
อันนี้เฮ็ดเฮาสิได้ส่ำใดล่ะ <laughs> เขาสั่งหลายอยู่เดียว
อืม
เบิ่งเห็ดนำ
นี่นะครับท่านผู้ชมวิธีการเก็บเห็ดเฮาบ่ได้ใช้มีดปาดเนาะ
บ่ออกเห็นบ่
ต้องใส่มือนะครับใส่มือ
มันออก ขึ้นเป็นเงาเลยเห็นบ่
โอ้ดอกใหญ่ครับ
ขึ้นเป็นเงาเลย
ดอกใหญ่ดอกใหญ่เลย ให้ดูเลยครับ
ให้ดูเลยอ่ะ
นี่นะครับ อันนี้เฮาส่งในหมู่บ้านบ่ครับหรือส่งใส่
ส่งในหมู่บ้านนี่ละ พอดีมื้อนี้บุญพระเวท
บุญพระเวทพร้อม
เขาเจ้าสั่งแซวสาเลย เจ็บให้มันทันเนี่ย
สั่งหลายเลยครับบุญพระเวท เราก็มีทีมงานเฮามาเก็บซอยนำครับเนาะ
มื้อนี้ว่ามันออกหลายเอิ้นเพิ่นมาเก็บซอยตัว บ่ซั่นมันสิบ่แล้วง่ายมันสิสวยก่อน
ครับสิบ่ทันขายทันกินเพิ่นเนาะ
สิบ่ทันขาย สิบ่ทันขาย ที่ว่าสิปาดแล้วอีก นางปาดก็บ่ดุน้อยเด้เป็นชั่วโมงก็บ่แล้ว
แล้วคือเฮาไปเอามีดนั่งปาดก้นมันออกอีก
แม่น
อันนี้เฮาเก็บขายกิโลจักบาทครับ
กิโลละ70
กิโล70กิโลละ70 บาทท่านผู้ชม
อันนี้ขายโลละ70 บาทครับ
กิโลละ70บาท
อายุ
หลายเลยครับพี่น้องครับโอ้ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ กสิโกะมัน ออก ก่อตัวกันเป็นก้อนเป็นก้อนเห็นเนาะ
แม่น
ยามมันเฮาก็
พุ่นน่ะออกเป็นเงาเป็นเงา
ใส่มือกันบีออก
พันธุ์ไข่เป็ดก็เอามา มันบ่ทันออกงวดก่อนมันแม่นอยู่นั่นเห็นบ่ขาดออก
แล้วต้อง
บิดบ่ถูกสูตรขาด
ค่อยๆบิด
ค่อยๆเฮ็ด ทะนุถนอม ทะนุถนอมปัน
นะครับเยอะเลยครับ
ลูกไข่ในไห สิบ่ออกมาซุ่มซะบ่ เอ้ย ก็เป็นบีเป็นบีจังซี่นี่
ครับเอาซอยกันเก็บครับ โอ้นี่จิ้งหรีดคือมักมากินเห็ด นี่ครับศัตรูเห็ดนะครับ นะฮะศัตรูตัวฉกาจมาหนึ่งตัวนะครับ เฮาเก็บได้แล้วเฮาก็คลุมผ้ายางคือเก่าเนาะครับ
คุมคือเก่าเอา
เฮา
เฟี้ยงปิดคือเก่า
เห็ดฟางเฮาเก็บได้จักรอบครับ
เห็ดฟางอยู่นี่เฮาเก็บได้เป็นเดือนพุ่นเด้
เก็บได้เป็นเดือน
แม่น
เดือนหนึ่งเก็บได้จักรอบกะประมาณได้บ่ครับ
กะประมาณได้บ่
ประมาณจักรอบเฮาเก็บ ที่เฮาเฮ็ดมา
บ่ได้นับแต่เที่ย
<laughs> แต่ว่า
<laughs> นับแต่ว่ามันอยู่ได้เป็นเดือน
เก็บได้เรื่อยๆ
เก็บได้เรื่อยๆ
ครบเดือนละเศร้าออก
ครบเดือนคือตามกำหนดเลยบ่ออกเลย
เออ ออกมันเหงาอีหลีเลย เห็นบ่
ไม่รีบเปิดเอาแกนอย่างนี้ไม่เห็น
นี่ครับเรามาช่วยกันเก็บ
ออกหมดเหงาเลยเห็นบ่นั่น
โอ้ บ่แม่นไต่กบเด้อพี่น้องอันนี้เก็บเห็ดฟางครับ นี่ครับ นี่คือเฮาเตรียมสิมานั่งปาด นะครับขี้ดินนะครับออกจากก้นเห็ดนะครับ
ดวงนึงอยู่พุ่นย่างไป
อยู่นี่4 โลบ่ครับตอนกองนี่
แม่น
4 กิโลท่านผู้ชม
ประมาณ4 โลนี่ล่ะ เพราะว่าเห็ดมันหัวตะออกเนาะ มันใหม่อยู่แหม
ครับ
คันมันออกพึบทีเดียวนี่มันเป็น10 โลพุ่นนี่
โอ้10 กิโล คันฮ้อนๆนี่อากาศอบๆนี่ออก
อากาศ แม่น
ดีเลยแม่นบ่ครับ
แม่นออกดี นี่เป็น10พุ่นนี่
อันนี้บัดทีนี้เราก็ตัดก้นเนาะ
ตัดก้นออก
คือใส่มีดนะครับ นี่ครับมีดครับ นี่คือ ขั้นตอนการตัดขี้ดินปาดก้นออก
เขาเจ้าผู้ลางคนเขาเจ้าก็ไปนี่ไหม
ครับ บางคนเพิ่นก็ไปปาดใหม่ไปเฮ็ด
ปาดไหม
อันนี้เราปาดขายไปเนาะ
นี่เขาก็ปาดวันปาดสะอาดล่ะ ผู้ลางคนเจ้าก็บ่ปาดเขาเจ้าก็ไปล้าง ลูบๆออก
ครับ
ปาดเลย
นี่แหละครับ
หายังล่ะล่ะ
นี่คือปาดก้นออกท่านผู้ชม คันไม่ติดกันเราก็บี้ออก
นี่ออกแกะออก
สำหรับเอาไปแกงนะครับเอาไปผัดเนาะท่านผู้ชม ว้าว
ดอกไง
ครับเรากำลังนั่งนะครับ ปาดเห็ดนะครับก้นเห็ด เพื่อเอาไปขายนะครับท่านผู้ชมครับ
มีดวงของ ดวงนี้ยังของ
นี่นะฮะ
ดวงนี้ยังของ
คือกันตัวนี้ ยาอายาเอามีดบางมาเลยวันนี้
ใช้มีดปาดนะครับ คือเก็บไม่แล้วทุกเสาร์เราก็ต้องมาปาดจังซี่มาครับ
ปาดจังซี่แหละ
ปาดก้นขี้ดินออก
สั่งไว้ถึงอันขี้ดินโลด
<laughs> ได้น้ำหนักเลยบ่
ได้น้ำหนัก
เฮาสั่งอยู่นี่ไปพร้อมเลยแม่นบ่ครับสั่งอยู่นี่
สั่งอยู่นี่ไปพร้อม
ตาสั่งเฮาใส่ตาสั่งแบบใดครับ
ตาสั่งน้อย
ตาสั่งน้อย อ๋อนี่ตาสั่งนี่แม่นบ่ครับ
ค่าคู่หัวมือละ10รอบ
นี่คือตาสั่งสั่งกิโลเฮา
ตาสั่งน้อย
ตาสั่งน้อยนะครับ
ตาหักตาหัก
ตาชั่งนะครับ สั่งกิโลไปขายพร้อมท่านผู้ชม
ครับผมคันมักคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมข้างล่างนะครับผมให้ช่องทัส ไทยบ้านนำในเด้อครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับทัส ไทยบ้านสิพาไปทำคลิปอย่างก็รอติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ